เห็นไหมเสียงโห่หนูเลยไม่ไม่กังวานเลย หนูบอกว่าเพลงนี้มาจากพี่ละออพี่ละออก็บอกว่ามาจากหนูไม่ได้เหรออ่าต่างคนต่างโยนกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาในแนวเพลงว่า ชื่อเพลงอะไรคะคุณพี่ แฟนจ๋า
จ้าแฟนแฟน
แฟนจ๋าพี่มาแล้วค่ะ
จ้า
อยู่ดีแล้วจ้า
จ้า
ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่
โอ้
ไม่คู่
โอ้
โอ้แม่ยอดชูลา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  โอ้ โห
ยังยัง ข้าวเช้ากินแล้วข้าวกลางวันข้าวเย็นยังไม่กิน
นะคะวันนี้ก็มา ในเพลงของแฟนจ๋า
อันนี้โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
แล้ววันนี้เราก็จะมา ขอให้แฟนๆของคุณพี่ละออนะคะ
แล้วก็เพนเยอรมนีมาแล้ว
ด้วยเพลงขอให้รวย
ขอให้รวยอ้าว
โหยไหมให้โหยไหม
ขอให้รวยขอให้รวยกันนะมาวันวันนี้อ่ะ ร้องไม่ได้
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
จ้ะ
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวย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 
ขอให้รวยเด้อจ้ะเด้อ
ที่มาชมนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอให้รวยให้รวยทุกท่านค่ะ นะคะเราก็จะมีเพลง อันนี้เราจะร้องเพลงเพื่อทหารอากาศขาดรักเพื่อชาติ
เพื่อชาติ
เพื่อท่านผู้ชม
เพื่อตัวเราเองด้วย
อาจารย์ดูอาจารย์ดูไม่ดูขอร์ดดูบ้างเลยเหรอ ตึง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 
เพราะมันพี่ตกขอบ
ปากช่องมา
ทหารอากาศฝากรัก
เอาเหรอหนูลืม
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีคลาม แผ่นดินสยาม ใครรู้ใครลาม ไม่ได้ ลูกทัพอากาศ สามารถจะ เก่งกล้า จีบสาวไม่เป็น
ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาปวดเขาปวดหรือเขากวด
เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา
ถึงแฟนนักหนา ทำไมนะลูกกำพร้า
ทัพฟ้า
ทัพฟ้า
ทำไมเนาะลูกทัพฟ้า
ทัพฟ้า จึงหา
จึงหาแฟนได้แม่เย็น
แฟนได้อยากพี่ก็ร้องเป็นเหรอ
เห็นสาวๆเดินเดี่ยว
สาวสาวเดินเดี่ยว จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น
เกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น หยิบสาวมันยากมันเย็น
จีบสาวมันยากมันเย็น อยากเย็นฝ่าขับเครื่องบินตะละละตะตะ
ยากเย็นจะ แต่
ตะตะละตะตะมองสู่สายตาขอบฟ้าสีคราม
แผ่นดินสยามใครลุกใครลามแล้วเป็นไม่ได้
เป็นไม่ได้ ตะละละตะตะ
ลูกทัพอากาศเก่งกาจวิชา ก้องฟ้าไทย แต่ว่าแปลกใจจีบสาวไม่เป
เป็นตะละละตะตะตะละละตะตะ
็น ทัพบกทัพเรือตำรวจ
มาเป็นกอง
เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมนะลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น
อยากเย็น
มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว
สาว
จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันเข็น
จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น อยากเย็นฝากขับเครื่องบินตะละละตัดตัดตัด เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็คือว่า
นะคะ
ลองได้เบิ่งมาลองได้เบิ่งเห็นไหม
ทหาร ทหารอากาศ
ของของของเธอจะมีเนื้อที่มันจะเยอะเห็นไหมเพื่อเพื่อที่เพื่อต้องหันมาพี่นิดนึงอะไรประมาณนี้อืม
อ่าเหรอคะ เอาอันนี้เอ่อคือเพลงคิดฮอดแต่ก่อนไม่ได้หรือว่าคนบ้านเดียวกัน
อ่า
หรือว่าพี่จะฟังเพลงตังเก หรือว่า
คนบ้านเดียวกัน
กัน
ได้อยู่ใกล้กัน
ก็เข้าใจอยู
อยู่เอ้า
่
คนบ้านเดียวกัน ใจกัน
ก็เข้าใจอยู่
เข้าใจกัน
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ตึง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 อย่าอย่าฟังเยอะ <laughs> ฟังเป็นพอน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกิดเอ่อไฟช็อต ตังเกดีไหม
ฉันก็ เนี่ยเพลงอะไรเนี่ยคิดฮอดแต่ก่อนว่าได้
อ๋อ
ร้องไง
ก็ไอ้นี่ไง คำถามสุดฮอต ของสิริพรนะ ร้องได้ไหมคะเพลงนี้
คุณชอบใช่ไหมเพลงนี้
เอาตังเกแล้วกัน
ยัง คำถามสุดฮอตฮอตกอดบ่ได้ ไอ
ไม่ค่อยได้นะ คือ
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
คือมั่นคือมั่นใจจดมานิดเดียวก็คิดว่าร้องได้
คุณ ไหนจะมาคิด <laughs> คิดชอบคิดแทน
<laughs> ไม่เป็นไร
คำถามสุดท้ายยังคิดทอดแต่กอดมาได้
ไม่ได้
ยัง
ถามคืออะไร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 
มาได้ เราเอาเนื้อเพลงมาตอนนี้เราต้องเอาแบบ
มามาสิมาเป็นแฟนพี่มาน้องมา
มา
เร็วๆไวๆมารักกันใหม่ขวัญตาหัวใจของพี่ เป็นเจอน้องมานี่ ไปกับสายลมปาน มา ตะลันตันตัน ตันตะลันตันตันตะลันตันตันตะลันตันตัน
เพลงอะไรเนาะเพลง
ตังเกไง ตังเกเอาไหม
ไม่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 ฟังเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
<laughs> เอ้าพี่เอ
เบื่อแล้วจ้าเบื่อแล้วจ้าเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วเหรอ นี่ไปดูนู้น
อ่า อ่าเพลงช้าๆหน่อยเพลงช้าๆหน่อย
อะ
อ่าต้องมีสักวัน
เพลงอะไรจ๊ะ
นะชีวิตคนเรามันก็ต้องมีสักวันแหละตอนนี้มันก็กระตากกระเติงอยู่แกเอ้ยมือใหม่
วันนี้มีวันนี้เดี๋ยวก็ต้องมีพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ต้องมีสักวันที่เรา
ต้องมีสักวันต้องมี สักวัน ต้องคำเติมฝัน ไม่ท้าไม่หวั่นแต่วันเธอไป
ฮะ <laughs> โยนเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนหนูลืมหนูมัวแต่มองกล้อง
ต้องมีสักวันต้องม
เอาไปต้องมีสักวัน
ีสักวัน
ต้องเติมเต็มฝัน
ท่องคำเติมฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นแต่วันสิ้นลม
ท้อไม่หวัน
ขอมีเธออยู่เคียงคู่เคียงข้างเดินทม
หนูมัวแต่ดู
จะนานแค่ทม คงต้องต้องมีสักวัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำทุกสิ่ง รักและคนเคียงข้าง
มีเธอเคียงคู่
มี
ร่วมทางร่วมสร้างด้วยกัน จะมีวันนั้นรอวันถึงกับวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ไม่ท้อไม่หวั่น เพราะมีเธอ
เพียงเธอรอ
อย่าราอย่าล้างและ
ไม่มี เป็น
เป็นคู่ชีวิต
ในยาม
ที่มีวันนั้น
โอ้
คือ
จบได้สวยงาม
คือว่าถ้าเจ้าของร้องได้มันก็คงจะมีอารมณ์เหมือนกันนะแต่ว่า
สุดยอดเก่ง
อืมอืม
อันนี้เป็นเพลงที่ครั้งแรกนี่วันนี้เขา
อืม
เขามอบแหวนให้ ไอดอมไอดอมได้แหวนมาแล้ว
ไอดอลไอดอลไอดอล
ไอดอมไอดอล
ไม่ใช่ไอดอม
พอกันนี่ว่าคลิปนี้ เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่ <laughs> พี่ไปไป
เอาลาลากันขอให้รวยขอให้รวย
ลาลา เอารวยด้วย
ขอให้รวยโอ้ โอ้
รักกันบ่ได้ดอก
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยเรื่องงานวันนี้ ให้โชคดีโชคดีขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยเด้อคอยคอยเลยตัวดีเด้อคอย
โอ้ยโอ้โอ้ยรักกันบ่ได้ดอก
ไป โอ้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 
เธอเป็นคนจนแต่ฉันนั้นเป็นคนจรเธอเป็นที่นอนแต่ฉันนั้นเป็นคนดับเธอนอนข้างเตียงแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรมันไกลกับฝันดังดินกับฟ้าดังทองกับฟ้าไม่เคียงคู่กัน
โอ้
โอ้ย
หา กันบ่ได้ดอก
แล้วแล้วไปแล้วค่ะ
บายบาย
นี่แหวนค่ะแหวนสวย
แหวนสวย
พอก่อนพอก่อนหน้าหนูดำมาก